เจ้ากระป๋องนี่มันแตกแล้วแฮะ ฉันหวังว่าฉันจะยังกินมันได้อยู่นะ เฮ้ย นี่ควรจะเป็นคลื่นสุดท้ายแล้วล่ะนะ เฮ้อ ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบสินะ ระบบทำงาน หมุน กู้คืนผืนแผ่นดิน โอ้พระเจ้า ฉันกำลังฝันอยู่ใช่ไหมเนี่ย เมืองกำลังถูกรักษากลับมาอีกครั้ง ดูนั่นสิ ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆก็อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน แสงเหล่านั้นอย่างนั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ฉันเคยเห็นชายคนนั้นมาก่อน ฮะ แกจะบอกว่าแกเคยเห็นพระเจ้ามาก่อนเหรอ แล้วเขาคือใครล่ะ เมื่อตอนที่ฉันอยู่ในกองทหาร เขาได้มอบไวรัสวัคซีนให้แก่พวกเรา แต่ไม่มีใครเชื่อเขาแม้แต่คนเดียว รวมถึงฉันด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเราทำลายโลกใบนี้ด้วยมือของพวกเราเอง และตอนนี้ ทุกๆอย่างได้อยู่บนบ่าไหล่ของเขาแล้ว พระเจ้าได้แบกรับทุกสิ่งเพื่อพวกเรา ฟิวโลกใบนี้ได้ถูกรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยอดเยี่ยมมากเลย ทำได้ดีมาก ขอบคุณจากใจ ดูนั่นสิ เหล่าผู้คนที่กำลังภาวนาเพื่อคุณเพื่อที่จะอยู่และดำเนินการปกป้องพวกเขาต่อไป จริงๆแล้วคุณไม่ต้องรู้สึกผิด ผู้คนเหล่านั้นเพียงพอแล้วที่จะแบกรับประกายไฟแห่งอารยธรรม พวกเขาสามารถสร้างขึ้นมาใหม่และเติบโตให้แข็งแกร่งขึ้นในดินแดนแดนนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ใช่ ฉันสามารถช่วยพวกเขาได้แค่จุดนี้แหละ พิจารณาแล้ว จากตำแหน่งของคุณ ฉันคิดว่าไม่ควรที่จะใช้อารมณ์มากเกินไป ท่านผู้ช่วยชีวิต ท่านพระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้ช่วยชีวิตได้โปรดอยู่กับพวกเราเถิด พวกเราจะทำงานอย่างหนักเพื่อท่านตลอดไป ได้โปรดช่วยพวกเราสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ ท่านพระเจ้าได้โปรดอย่าละทิ้งพวกเราเลย พวกเราต้องการคุณ ขอโทษทีนะ ภารกิจของฉันในโลกใบนี้จบลงแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือเพียงสิ่งเดียวที่สามารถช่วยพวกนายได้ นั่นคือตัวพวกนายเอง จำเอาไว้ด้วยล่ะ การมีชีวิตอยู่ของพวกนายคือการไปต่อของอารยธรรม